31 ธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนจะสิ้นปีนะครับ ก็วันนี้เราพา FC มาชมบรรยากาศในหลาดใบกล้วยครับ โอ้โห คนเยอะมากครับวันนี้ เพราะว่าเขาจะมาหาของกินของใช้ แล้วก็เอาไปต้มปิ้งย่างกันนะครับ FC โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลย บรรยากาศในหลาดใบกล้วยจะคนเยอะขนาดไหนนะครับ ก่อนสิ้นปี โอเค ไปชมกันเลย ไป โอ้โห คนจะเยอะมากนะครับ FC คนจะเยอะมาก จะมาหาของกินของใช้ เสื้อผ้า ของเก่าๆ เปล่าๆ นะครับ งานแฮนด์เมด งานมือครับ งานทำมือนะครับ สวยๆ เพนะครับ FC นะครับ หมวกอะไรก็มีนะครับ ชมเลยนะครับ ชมเลย เดี๋ยวแกว่ากะก็เข้าไปเซเว่นแป๊บนึงนะครับ คนเยอะมากนะครับ FC เนาะ คนจะเยอะมากครับ ก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกัน เพราะว่าวันนี้ก็จะสิ้นปีครับ วันที่ 31 นะครับ ต่อเช้าก็เป็นวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 นะครับ นะครับ ลองแล มีของสวยๆ เพนะครับ ของสวยๆ ครับ ก่อนสิ้นปีนะครับ มาอุดหนุนนะครับ แม่ค้าก็ขายหลาดต้นกล้วย หลาดใบกล้วยที่เมืองตรังครับ ที่เมืองตรังมีแห่งนี้แห่งเดียวครับ เป็นหลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับ FC นะครับ มาเลยนะครับ มาเลย มาเลยนะครับ ของสวยๆ งามๆ เพนะครับ อยู่ด้านในนู้นครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าก่อน เดินเข้าด้านในสักแป๊บนึงครับ อยู่นี่ อยู่หน้าเซเว่นเลยครับ อยู่หน้าเซเว่น คลิปนี้ก็เคยมาทำให้ FC ได้ชมกันครับ ได้เคยมาทำให้ FC ได้ชมกัน แต่ว่าวันนี้คนมากเป็นพิเศษนะครับ คนมากเป็นพิเศษ โอเค เดี๋ยวพา FC ไปชมด้านในแป๊บนึงครับ เอาผักบุ้งหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
โอ้โห ขายเลยวันนี้ ปีใหม่เลยนะ ขายดีนะ
เมียขายนี่ผมไปขายได้
นั่นเนอะ มากี่กำวันนี้
ได้มา 70-80 กำได้
โอ้ 70-80 กำขายหมดแล้วนะ แป๊บเดียวเนี่ยก็เอาไปต้มเลยนะ ก็ไปทำปิ้งย่างแล้ววันนี้นะ ต้มผักบุ้ง ต้ม
กินนี่ทำมัน
ได้ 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 อันเนี้ยครับ ลุงก็มาขายอยู่ ตลาดใบกล้วยมาขายประจำ ขายดีครับ ขายดี
ไม่พอ
ครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งแกปลูกเองครับ โอ้โห ผู้คนก็มากมายนะครับวันนี้นะครับ ก็กำลังเดินมาตลาดนะครับ อยู่ติดกับถนนสายหลักเลยนะครับ สายหลักมาทางซอย หัวเรือ วัดโคกล้อนะครับมาทางโคกล้อนะครับตรงดิ่งมาเลยก็เจอเซเว่นเลยนะครับสินะครับโอ้โหวันนี้คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก
สวัสดีครับพวกที่ไปจาก กลุ่มกันใช่ไหมจะเรียนอนุสาวรีย์ซึ่งไอ้ไปก็ตั้งที่นี่ก่อนถึงไฟแดงอ่ะ ร้านเย็นถึงร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน่ะใช่อยู่
เวลาก็ประมาณสัก9 โมงครับแต่ว่าคนยังหลั่งไหลมาในลาดเต็มหมดเลยนะครับมีกล้องโอ้โหกล้องค่าเยอะแยะมันนะครับวันนี้โอ้เดินทางปิดแล้ว
มันอยู่ได้เลย
นี่ครับ คนก็มาเจอกันมาวันนี้นะครับก็มาเดินลาดนะครับ เดินลาดมีพร้อมเลยครับในลาดนะครับ
รู้แล้ว
สดๆนะครับโอ้โหมาค่ายกัน
ปลาปุ้งก็มีนะจ๊ะ
หมดเลยนะครับเยอะหน่อยเลยครับปลา นะครับปลาสดๆนะครับปลาสดๆร้านนี้ใกล้ดีประจำนะครับปลาสดๆเลยครับ โอ้ตัวละร้อยตัวละร้อยกระพง โอ้กระพงตัวร้อยตัวร้อยนะครับ ที่โอ้ ตัวร้อยมาได้เลยนะครับสดๆเลยนะครับในลาด กุ้งสดๆกุ้งสดๆนะครับ
เอามาแล้วจ้า